Say hi ค่ะทุกคน คลิปพาเที่ยวมาเก๊ามาแล้วจ้า ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่บนรถเมล์นะคะ มุ่งหน้าจากสนามบินนะ ไปโรงแรมที่จองไว้ จะเป็นโรงแรมอะไร location ดีไหมห้องพักกว้างหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้า จะบอกว่าตึกรามบ้านช่องเขาดูดีอยู่นะทุกคนให้ feel ยุโรปผสมจีนๆนะ บางจุดบางมุมนะนั่งรถไปนี่นึกว่านั่งรถรางชมเมืองยุโรปอยู่คือสวย หากใครมีโอกาสก็อยากแนะนำให้ลองมาชมเมืองเขาสักครั้งนะคะ เพราะว่าเขามีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลยจริงๆค่ะ ทาดา และนี่คือโรงแรมของเราในทริปนี้นะคะ Riviera Hotel นั่นเองค่ะ โรงแรมเนี้ยเขาตั้งอยู่บน Penha Hill นะคะ ทุกคนจะบอกว่าวิวคือดีมาก ทั้งทะเลสาบเอยมาเก๊าทาวเวอร์เอยแล้วก็ location เนี่ยก็จัดว่าอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆ หลายที่ทีเดียวเลยค่ะ ข้างในเนี่ยโถงล็อบบี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่นะคะ ส่วนขวามือเนี่ยจะเป็นส่วนของลิฟต์นะคะ แล้วก็ที่ฝากกระเป๋า เนื่องจากเช็คอินได้เวลาบ่ายสามนะคะ แล้วก็เช็คเอาท์ตอนเที่ยง ซึ่งตอนนั้นยังไม่ถึงเวลาเช็คอินนะคะอ้อก็เลยพาทุกคนไปชมร้านอาหารของเขาไปพลางๆก่อนค่ะ ร้านอาหารเขาชื่ออามิโก้นะคะ ทุกคน ข้างในเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียว ก็เป็นโต๊ะแบบนี้นะ ทานอาหารเช้าที่นี่ได้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าที่นี่นะคะ ช่วงเวลาอาหารเช้าแล้วก็กลางวันเนี่ยก็คือคนจะคึกคักมาก เพราะเขามีทั้งไลฟ์บุฟเฟ่นะคะ หรือว่าเป็น à la carte ก็มีนะคะ ส่วนใครที่ไม่อยากทานอาหารหนักๆนะคะ ก็สามารถมาจิบชาจิบกาแฟแล้วก็เบเกอรี่ในฝั่งของคาเฟ่ได้เช่นกันค่ะ
A few minutes later.
ได้เวลาขึ้นห้องพักแล้วค่ะ ครั้งนี้นะคะ อ้อจองเป็นแบบห้องสามคนมานะคะ วิวริมทะเล เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง พอเปิดประตูเข้ามานะคะ ซ้ายมือก็จะเจอกับห้องน้ำค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็ขวามือเนี่ยจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มีกระจกบานใหญ่ให้ ห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะ แบ่งออกเป็นสามโซน ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ เขาก็จะกั้นด้วยกระจกพ่นฝ้าให้เรานะคะ แล้วก็แยกออกจากโซนโถสุขภัณฑ์กับอาบน้ำนะ แล้วอาบน้ำเนี่ยเขาก็จะเป็นอ่าง แล้วก็จะมีม่านกั้นกันน้ำไม่ให้กระเด็นมาตรงโซนโถนี้นะคะ ตรงอ่างล้างหน้าแปรงฟันเนี่ยเขามีมาให้ถึงสองอ่างด้วยกันนะคะ ทุกคนสามารถทำธุระพร้อมกันได้สองคน แล้วก็จะมีเซ็ตผ้าเช็ดตัวให้นะคะ มี slipper ให้ แล้วก็ตัว amenities ที่เป็นพวกครีมอาบน้ำแชมพูสระผมหรือใดๆนะคะ มีให้ครบเลย ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มีกระจกบานใหญ่มาให้เราไปดูกันค่ะ ตู้เสื้อผ้าที่นี่อ้อจัดว่ากว้างใหญ่พอสมควรนะคะ มีไม้แขวนให้มีชั้นเก็บของให้แล้วก็มีร่มให้ด้วย ถัดมาก็จะเป็นคล้ายๆกับที่วางของนะคะ เป็นตู้นะ แล้วก็มีกาน้ำวางไว้ให้นะคะ มีปลั๊กทุกคนปลั๊กเนี่ยมันเป็น universal นะ เราสามารถเอาจากที่บ้านเราอะไปเสียบได้เลยนะ แล้วก็จะมีน้ำดื่มให้ หลักๆน้ำดื่มจะให้กันคนละสองขวดต่อวันนะคะทุกคน เราจะให้ดูอันนี้ในลิ้นชัก
นี่ เออ เนี่ยเขาก็มีกาแฟมีอะไรให้นี่ มีอันนี้มันก็เป็นกาแฟเป็น white coffee แก้วน่ารักมากเลยอะดูดิ อันนี้มีบิสกิตให้ด้วย
ในตู้เย็นก็จะมีพวกน้ำดื่มนะคะ ก็คือเป็นพวกน้ำอัดลมหรือใดๆนะคะ แต่ว่าตรงนี้น่าจะเสียเงินนะคะทุกคน ทุกคนจะบอกว่าห้องกว้างมากของอ้อที่จองมาเป็นห้องสามเตียงนะคะ ก็คือเตียงเขาก็กว้างนะ เป็นเตียงเดี่ยว ห้องเนี่ยขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะทุกคน แล้วก็เนี่ยมีปลั๊กไฟให้ มี ยู เอส บี พอร์ตให้ค่อนข้างเยอะเลย ความสะอาดก็คือสะอาดมากนะคะ ไม่มีกลิ่นบุหรี่ ไม่มีกลิ่นใดๆเลย ในส่วนของราคาห้องนี้นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยในแอป Agoda ที่อ้อจองมาเนี่ย เขาจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทจนถึง สี่พัน นะคะ แต่ว่าเนื่องจากตอนที่อ้อจองมันเป็น High Season แล้วก็กระชั้นชิดมากๆนะคะ ราคาอ้อก็เลยโดดไปจนถึงเกือบ หกพัน กว่าบาทต่อคืน แต่ใดๆคือวิวห้องนี้คือสุดยอดมากทุกคน อ้อชอบวิวของที่นี่มาก เราสามารถถ่ายรูปได้แบบชิคๆเลยไปดูกันค่ะนี่ เราสามารถมองเห็นมาเก๊าทาวเวอร์ได้นะคะ แล้วก็ได้วิวทะเลด้วย ใครสายถ่ายรูปนะคะ แนะนำเลยค่ะมุมนี้ ถัดมานะคะก็จะเป็นโต๊ะวางของให้อีกหนึ่งจุดนะคะ จะมีกระดาษทิชชู่ให้นะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดพวก อันนี้น่าจะเป็นอาหารตามสั่งนะทุกคน แล้วก็จะมีทีวีให้สำหรับใครที่มีอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ที่บอกว่าต้องชาร์จต้องเสียบปลั๊กใดๆนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ที่เนี่ยเขามีปลั๊กมีช่องเสียบให้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย จะบอกว่าสิ่งที่เอาประทับใจนะของห้องพักที่นี่นะคะ นอกจากความสะอาดแล้วความกว้างแล้วนะคะ ความไม่มีกลิ่นไม่มีใดๆแล้วเนี่ย พนักงานเขาก็ยังบริการดีมากๆอีกด้วยค่ะ อันนี้อะไรก่อน ไม้ขีดเหรอ อ้อม
ฮะ
แกะ โอ้ทำไงดีอ่ะอ๋อ ขนมเหรอ อะไรอ่ะ มึงว่าอะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่ใส่กาแฟไง พวกครีมอ่ะ
อ๋อ Herbal Syrup อ๋อ มึงรู้ได้ไงอ่ะ
ก็นี่ไงลูก ต้องฉลาด
อืม
ไหมพี่อ้อ
อืม ฉลาดจริงๆกำลังจะไปวัดอาม่า แล้วดูทางเดิน นี่ คือทุกคนอ้อชอบถนนเส้นนี้นะ มันเป็นถนนที่ตัดผ่านภูเขา แล้วมันมีความแบบตึกรามบ้านช่องเขามีความโปรตุเกส มีความยุโรป มีความจีนผสมผสานกัน คือส่วนตัวอ้อรู้สึกว่าแบบเออมันสวยดีอะ และอีกหนึ่งสถานที่เก๋ๆเรียกว่าบาราสแควร์นี้นะคะ ก่อนเป็นจุดพักของชาวเรือ แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นจุดเช็คอินจุดนัดพบเก๋ๆไปแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะวัดอาม่านะคะ วัดอาม่าเนี่ยเป็นวัดที่ใครที่มาเที่ยวมาเก๊านะคะ แนะนำว่าไม่ควรพลาดเลยค่ะ นอกจากเป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วนะคะ ก็ยังเป็นต้นกำเนิดของคำว่ามาเก๊าอีกด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนที่ชมคลิปนี้เฮงๆปังๆกันทั่วหน้าเลยนะคะ แวะหาอะไรรองท้องกันหน่อยจ้า ร้านนี้เนี่ยเอาไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ ลืมถ่ายหน้าร้านมาแต่ว่าร้านเนี่ยจะอยู่แถวๆเซนาโดสแควร์ค่ะ จริงๆเขาเด่นในเรื่องโจ๊กปูนะคะ แต่อ้ออยากกินปลาต้มผักกาดดองมากกว่านะอ้อก็เลยสั่งปลาต้มผักกาดดองมา และนี่ก็คือ หน้าตาดีมากทุกคนเลยจะบอกว่ารสชาติก็ดีด้วยค่ะ เนื่องจากเขาเสิร์ฟมาเป็นจานใหญ่นะคะอ้อก็เลยสั่งเกี๊ยวเพิ่มได้อีกแค่หนึ่งค่ะ กลัวทานไม่หมดและเกี๊ยวก็คืออร่อยมาก หลังจากกินอิ่มเรียบร้อยนะคะ ก็ไปหากาแฟกินกันค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เดินไปหาคาเฟ่ใกล้ฉันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายนะคะ ก็ยังหาร้านไม่ถูกใจสาวสักทีนะคะ สุดท้ายเนี่ยก็ไปเจอร้านที่มันเป็นข้างทางแบบนี้นะคะ ดูดีก็เลยลองสั่งมาทานดูแบบไม่คาดหวัง สรุปสุดท้ายอร่อยเฉยเลยทุกคน ร้านอยู่แถวเซนาโดสแควร์นะคะ ก็ใครไปก็แวะทานได้ สุดท้ายของสุดท้ายมาจบที่วาฟเฟิลเจ้าดังหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่รู้ว่าหืมลองแล้วอร่อยค่ะทุกคนเจ้านี้แนะนำเลย กินก่อน อร่อยว่ะ อร่อยดี เอาละค่ะทุกคนมาถึงวันแรกวันนี้นะคะ มูเที่ยวกินครบจบในคลิปเดียวแล้ว ขอตัวกลับไปโรงแรมก่อน ใครชอบคลิปแบบนี้กดติดตามไว้เลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า